ว่าจั่งใดเกาะ
โดนอยากเดี๋ยวคืน
<laughs> บ่บ่ตักให้หลายแม่นบ่เนี่ยข้าวสวยร้อนๆนะครับ จากนาบุญมาครั
ถุงมือก่อนเด้อ
บ นะครับนะข้าวขาหมูคากิมาแล้ว
ใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวสิดราม่า
นะครับ นี่ๆๆนะครับ
บ้า
เจ้าของต้นตำรับนะ <laughs> เบิ่งแล้วใส่ถุงมืออย่างดีพุ่น <laughs> บัดสิแล้วใส่เท้าถุงมือให้อย่างดีพุ่นเดะนี่เออเออเดี๋ยวทีนี้เราจะมาปรุงจานกัน
ซื้อมาแต่ญี่ปุ่นไปได้เนี่ยถุงมือเด้อ
โอ๊ยบ่ได้ธรรมดาเด้อ
เออขึ้นเครื่องขามน้ำขามทะเลมาบอกหลายชั่วโมงเลยเนี่ย
ขึ้น <laughs> บ่บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้ออยู่ไทยเด้อ
แม่ ก็สิซื้ออยู่คุณความทนเขาเห็นไหม
มันเป็นแนวใด อ๋อมันมันเหนียวกว่าเออๆใช่ๆๆนี่ๆๆดูๆๆครับคันบ้านเรามาเสียบเข้ามือก็เตรียมตัวขาดแล้วอืมแตกจริงๆนะครับ
มันทนมันเหนียว มันใช้ดี เนี่ย แตกแล้ว ขาดแล้วขาดแล้ว
อันนี้จริงๆพูดความจริงนะครับนะ
นะ
มาเดี๋ยวมาเริ่มต้นทำข้าวขาหมูกันครับนะหลังจากที่เราต้นฝ
นี่ อู้ มันคือห่อนอยู่เหรอ
ฮ้อนอยู่บ่ยังฮ้อนอยู่บ่
ห่อนอยู่เด้
อื้อฮือ เน้นๆครับ
อู้ช่ำๆพุ่นน่ะเนื้อ
ฉ่ำมากเนาะ นี่ๆอื้อฮือ อา ดุกดิกๆเลยนะครับ สะอาดสะอ้านเด้อบ่ต้องห่วงเด้อ
นี่ อู้
บ่คือแม่บ้านน้อยแต่ใหญ่เด้อ
นี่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 ขามันนี่เห็นบ่นี่ ขาอีหลีอีหลีนี่
นี่ๆๆๆขาจ๊อกครับ
นี่ลอกกระดูกออกนะ ขาจอก
ขาจ๊อก อั่น ขาจ๊อกหมูเนาะ
นี่เด้อันนี้ละแซ่บ
นี่ๆๆอร่อยมัน
ใช่
ประกอบกับเนื้อ
โอ้ยฉันก็ขาบ่เอาออกจากเตาเมื่อกี้
ยังร้อนอยู่บ่มันยังร้อนอยู่เนาะอาค่อยๆจับเอาเอาอันเละอันคีบบ่ อื้อฮือ
นี่ มันแซ่บอยู่หม้องนี่แหละหม้องมันมันนี่แหละ
มันกรุบๆเนาะ
อืม
มันกรุบกริบดี
แถมให้นี่เด้ออันนี้เลาะเอาเด้อ
อาแถมให้เดี๋ยวไปเลาะเอาเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้ฟันยิ่งเอานะครับ
มีแขวอยู่ดอกบ่ทันเฒ่าปานใด อืม
<laughs> รุ่นรุ่นนี้ยิงแข้วเอา
โอ้ยมันร้อนเว้ย
มันยังร้อนอยู่เนาะ
อืม
ไม่เป็นไรครับเอาครึ่งหนึ่ง
อืม
นี่
แถมเธอไปจั่งซี้ได้บ่
เออแถมไปเลยคูรูไปโลด
เออนี่จั่งซี้เนาะเธอจั่งไปเล็มเอาเอ
เอาแบบจุๆไปโลดแม่นเล็มเอา
อ
ต่อด้วยไข่นะครับไข่นี่เป็นไข่
ไข่
ไข่เป็ด
อุ้ย
อื้อฮือไข่เป็ด
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เอาเป็นฟองหรือบ่เธอเอาเดียว
เอาครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้หมู
อืม
อืมคันมีไผมาเอาจั่งสิมาเอาต่อ <laughs> เรียบร้อยนะครับเราจัดจานเรียบร้อยอาแถมแถมซั่นนี่ไข่หนึ่งฟองนะครับไข่เป็ดนะครับ
เอาแถมให้แถม แถมให้ ขอถุงมือก่อนฉันบ่เหนียวหลายฉันถอดบ่ออกก่อน
อืม เหนียวดีมากใส่ต่อได้อีกบ่คือบ่คืออั่น
ป้าเดโคคือกี่โลกว่าหมู
<laughs> กินก่อนหมู่
นี่ อุ้ยเอาน้ำราดก่อน
ก่อนเพื่อนนะครับก่อนเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวแล้วเธอก็มาใส่อันนี้
เดี๋ยวเราจะมีเครื่องเคียงเขาเอิ้นว่าเครื่องเคียงครับ
อันนี้ ผักกาด ผักกาดดองต้มเอง
อันบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเอาเราเอามาใช้เดะ
เอาจานมันหน่อยโพดบ่
เราล้างเรียบเรียบร้อยดีพู้นเดะครับนี่เราจั่งเราจั่งต้มล้างออกแล้วจั่งมา จั่งมาใส่จานครับอาแล้วก็มี
อืม คะน้า
คะน้าด้วยตามด้วยคะน้านะครับน่าทานมาก
คะน้ากับคะน้าออร์แกนิกเด้เนี่ย
อื้อฮือ
นี่ ราดน้ำปะดิ
ราดน้ำครับไหนราดน้ำอยู่ไหนอ๋อน้ำนี่ใช่ไหมราดเบ้ยฝุดโบกๆๆอยู่นี่ครับ
นี่ ใช่
ต่อไปราดน้ำนะครับ
ชอบแบบเยิ้มๆไหม
ได้ครับเยิ้มๆก็สิได้ซดพอืดีเดะ
อ ม
เราก็ซดน้ำตื่มใส่นำตามด้วยน้ำซุปนะ อื้อหือบกๆเลย เสร็จปุ๊บตามด้วยหอมโรยใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ ป๊าดก็มาจานดี
<laughs> ให้ให้จะได้กะว่าสิขายจักบาทเนาะ <laughs> บอก
ได้อันนี้ เขาขายเป็นกินฟรี
ถ้าสมมติว่าสิขายนี่คือบ่ต้องห่วงนะเตรียมโตโหลดลูกค้าได้กำไรโหลด
อ่ะ
มาแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟอ่ะ
เสิร์ฟแล้วนะครับนี
อ่า อ่าเสิร์ฟ เดี๋ยวน้ำซุปนะคะ
่ เหลือน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีน้ำซุปด้วยอ่าน้ำจิ้มนี้จังค่อยตักเอาเนาะ
ตักเอาใครอัน มักส่งกระตักปลาลง
ใครชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ ก็ตามด้วยเอ่อน้ำจิ้มนี่ปั้นเอาได้ครับบ่ได้เราบ่ได้ซื้อเด้
เก็เอา
แอบแอบเห็นเพิ่นปั้นเพิ่นตำอยู่เออเห็นเห็นเพิ่นตำอยู่
ตำเอาตำเอาอันนี้เธอก็แบ่งใส่นี่ก็ได้หรือเธอจะตักราดก็ได้
เดี๋ยวค่อยตักราดเอาก็ได้นะครับอืม
ถ้าก็มั่นใจในความแซ่บก็จะเข้าตักราด
โอ้โหบ่ต้องห่วงครับบอกเลยแค่ถูกปิ้นก็โอเคแหละเดี๋ยวเรารอน้ำซุปนะครับ ระหว่างนี้เราจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ ข้าวขาหมูครัวคุณพิกุลนะครับนะบอกได้เลยว่าจุกๆนะครับ จุกอีหลีครับนะแล้วก็แบบจวดจาดน้ำนะเราไป ซื้ออยู่ที่ห้างแมคโครมาประมาณ สี่โมงแลงครับเกือบห้าโมงแลงโมงหอแล้วก็ต้มบะเลิงเครื่องคางขึ้นล่างหมูมาลูกลืมทายตอนล่างหมูเนาะ
อุ้ยเห็ดผู้เดียวน้ำแล้ว
เออลืมทายตอนล่างหมูแม่นนางล่างหมูขวขากขวขากขวขากอยู่อันอันแล้วละเอียดละออนี่มาแล้วนะครับ น้ำซุปนะครับโอ้ยอันนี้คือพร้อมทานเลยเนาะ
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมทานครับ มาเด้อพี่น้องเด้อจวดจาดครับ
ให้ใส่เองด้วย
เดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโอกินข้าวขาหมูนะครับ ขอบคุณครับ